พระเอกนางเอก
เป็นพระเอกนางเอกตากับยายพระเอกนางเอกใน YouTube
ไหนเห็นเนี่ย
เห็นไหมชัดเจนเลยแล้วยายเนาะปรับสายตานิดนึงใหม่ๆมันอาจจะงึกงักงึกงักหน่อย
อืม
ได้เนาะ
ได้
มันปรับสายตาหน่อยเพราะใหม่ๆเรา
อ่าสู้สู้สู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ดารา ตาตาลุงหมวดจะ
มีคนมีคนติดตามตากับยายเยอะ
สู้สู้ลุงมน เป็นล้านใช่ไหม
อืมอยากโฆษณาร้านด้วย
โอเคนะครับขอบคุณครับ
เป็นไงแม่
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ลูกสาวเลยเห็นเห็นให้
เป็น เป็นเป็นไงดูดูชัดไหมได้ไหมได้เหรอขนาดนะเออโอเคทำไงตอนจบนี่
ดาราลุงบวชก็เป็นดารา
ครับผม
มี
นี่ไง
มีคนดูเยอะ
เออแถมด้วยให้กล่องเออมีกล่อง
ดูกล่องใส่เนาะ
เออ
มีสาย
แล้วผมให้สายคล้องคอด้วย
สายเขาที่ขอที่สาย
เอาไม่ถอดแล้วมาถอดมาเลยครับแถมให้
สายเขา
เออดีดีดี
ใจดีลูกไม่รู้เนี่ยแต่บ่ายมันมาเที่ยวหา
เขาสั่งเลยบวชใช่ไหม
เออบอก
แล้วยาสดทนใส่ยังไงมันไม่เห็นกาวกาวมันปิดหน้า
เออบอก บอกลูกไม่รู้แต่หลานหลานมาเห็นสภาพแล้วบอกโอ้โหแม่ทน
ลูกลูกไม่รู้นะ ลูกบอกยายใส่
แม่ปล่อยให้ยาย
ใส่
ใส่แว่นอย่างนี้ได้ไงอย่างนี้
ใส่แว่นเย็นเลย
เรียบร้อยนะ
อ่
โอเค
ได้สายด้วยจ้ะ
าโอเค เออเสียสายเลย
ได้สายด้วยอืม
ไม่ไม่ต้องสายใส่สายแล้วเองนะ
จ้ะ จ้ะโอเค
อันนี้เอาไว้เอาไว้เวลาเวลาหาไม่เห็น
เชิญเชิญ
อืม
เชิญเชิญเหรอ
เก็บเอาทิ้งไปทิ้งไปอันเนี้ยอายเขา
อ่า
เอาเก็บบ้านนั่นแหละไปคิด
เอ้ย
เดี๋ยวไว้บ้านเลยฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉิน
แล้วไม่ซื้อ เออเชิญ
เออเรียบร้อ
อ่าครับผม
อันนี้มันเข้าไม่ได้นะเพราะ
ย
มันทำไม่ได้แม่แม่ก็ให้ฝากเอาฝากฝากในรถ
มัน มันติดกาวหมด
จ้าจ้า
ก่อน
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะก็ได้มั้งเจาะเอาเชื้อสายใส่ในเนี้ย
สายไม่ต้องเจาะครับมันเป็นห้อยแบบนี้แหละเนาะถ้ามันขาดก็ให้ลูกหลานมาซื้อสี่สิบบาทเนาะ
ใช่อ๋อ อ๋อ จ้าอ๋อไป
ยายชื่ออะไรนะครับ
เออ
เขียนประวัติไว้ให้ก่อน
ชื่อยุ ยุพิน
ชื่อยุพี
ยุพีนามสกุลครับ
สัตว์เอ็นปัน
ขอแป๊บนึงครับ
ฉัดชอชิงอ่า
ยุพีนามสกุลเลยนะครับ
ฉัดอินปันต่อเต่ารอเรืออินธรรมดาปอปลาโอเคปอปลาหางอากาศนอนหนู
อ่า
โอเคครับ
จ้ะทำประวัติไว้เดี๋ยวอีกสิบปีมาตัด <laughs> ไม่ถ้าไม่หายซะก่อน <laughs> ถ้าไม่หายซะก่อน
เก้าสิบพอดี
โอเคนะครับ
อ่า
ขอบคุณมาก
จ้า เอาคลิปแบบเรียวๆเนี่ยสามนาที <laughs> ขอบคุณค่ะไปไหวไหมเดินไหวไหมจ๊ะ
ไหน
เดินไหวไหมจ๊ะ
อ่านี่ถือดิ
อาจ้ะ
ไปใส่รถ
อ่าอ่า
เออ
อ่าถือให้ถือให้
เออ เมื่อกี้พาใส่รองเท้าเข้ามา
ถ่าย ขอโทษ
ขอโทษ
ครับ
ด้วย
นะ
แค่ถอดฟรี
ขอโทษ
ขอโทษด้วย
เออไปกลับแล้วค่อยๆเกาะ
ครับ
ค่อยๆเกาะ เดี๋ยวเปิดประตูกัน อ่า